เหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่ 9 วันนี้นะครับก็มีมาให้ชม 3 เหรียญนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2493 นะครับ จำนวนการผลิต 23,170,000 เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินนะครับอยู่ที่เหรียญละ 150 ถึง 300 บาทนะครับ ส่วนราคาการรับซื้อนะครับถ้าไม่ผ่านใช้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 80 ถึง 100 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ ผ่านการใช้นะครับ เหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2493 นะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ 5 บาทถึง 10 บาทนะครับ ราคาของเหรียญกษาปณ์นะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ราคารับซื้อก็เหมือนกันนะครับก็จะ มีขึ้นมีลงนะครับ การรับซื้อเหรียญนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ บางคนเอาเหรียญมีสนิมมาขายนะครับราคาการรับซื้อนะครับก็จะ ไม่ได้ซื้อแพงนะครับราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับตัวเลข 25 ไทยนะครับ ด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับสอเสือต่อเต่าจุดนะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับ พ.ศ. 2493 นะครับ เหรียญนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นเหรียญประเศียรสลับนะครับปกตินะครับ ถ้าเป็นประเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ 300 ถึง 400 บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ เบื้องซ้ายขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวาขอบเหรียญอักษรข้อความรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ สังเกตพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับสวยงามคมชัดนะครับไม่ค่อยสึกนะครับ พลิกเหรียญมานะครับตาแผ่นดินคว่ำลงนะครับแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันนะครับ ราคารับซื้อนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ 80 ถึง 100 บาทนะครับ ส่วนเหรียญ ที่ผ่านการใช้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 5 บาทถึง 10 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสนิมนะครับก็จะ ราคาก็จะลดลงไปอีกครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ 300 ถึง 400 บาทนะครับ นะครับสภาพสวยนะครับเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตัวเลข 25 ไทยนะครับ ด้านล่างนะครับอักษรคำว่าสตางค์นะครับ จำนวนการผลิต 183,356,000 เหรียญ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20.5 มิลลิเมตร น้ำหนัก 2.5 กรัมนะครับ เหรียญ 25 สตางค์รวงข้าวพ.ศ. 2520 นะครับก็จะมี 2 แบบนะครับ สังเกต เลขพ.ศ.นะครับ สังเกตที่เลข0นะครับ ลักษณะเลข0นะครับของเหรียญนี้นะครับจะเป็น ลักษณะกลมนะครับเป็นศูนย์กลมนะครับ ส่วนเหรียญต่อมานะครับ ตัวเลขพ.ศ.นะครับ ให้สังเกตที่เลข0นะครับ นี่ครับเป็นตัวเลขเหลี่ยมนะครับ นี่ครับก็จะมี2แบบมานำเสนอให้ชมนะครับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับรวงข้าวพ.ศ. 2520 นะครับ เลข0นะครับก็จะมีศูนย์กลม และศูนย์เหลี่ยมนะครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับ เลข0นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับตัวเลข0นะครับ เป็นศูนย์กลมนะครับ เหรียญต่อมานะครับตัวเลข0เป็นเลขศูนย์เหลี่ยมนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับตัวเลข25ไทยนะครับด้านล่างนะครับอักษรคำว่าสตางค์นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ พลิกเหรียญมานะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับไม่ค่อยสึกนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความประเทศไทย ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัชกาลที่9นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญขอบเรียบนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญขอบเรียบนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ รวงข้าวนะครับพ.ศ. 2520นะครับ ส่วนการรับซื้อนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนื่องจากจำนวนการผลิตเยอะนะครับจำนวนการผลิต183,356,000 เหรียญนะครับ นี่ครับถ้าเป็นพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่ครับพลิกเหรียญไปนะครับ เป็น พระเศียรสลับนะครับด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ สังเกตนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ตั้งขึ้นนะครับ พลิกเหรียญมานะครับตัวเลข25ไทยคว่ำลงนะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ300ถึง400 บาทนะครับ รับซื้อเหรียญผ่านการใช้นะครับ รับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ